สวัสดีครับ วันนี้เราก็มารีวิว หอยขมยักษ์รัตนะนะครับ นี่คือหอมแขกหอมแดงพม่านะครับ นี่คือไข่ไก่นะครับ <coughs> เบอร์หนึ่งนะครับนะ อ่าแล้วก็นี่คือ ตลับเม็ดนะครับ ตลับเม็ดของไทยนะฮะ <coughs> ข้อมูลจริงนะครับ มาเรามาคุยกันข้อมูลจริงนะครับ เรามาดูว่า ความยาวเท่าไหร่นะครับ ความยาวสามนิ้วนะครับ หอยขมอายุสองปีนะครับ หอยขมยักษ์รัตนะ นะครับ สามนิ้วนะครับ ส่วนเนื้อเขาก็ เป็นแบบนี้นะครับ พี่น้องครับ เนื้อเยอะแล้วก็มีไข่แล้วก็ใสเด้งดึงนะครับ อ่านุ่มนะครับ หัวเขานุ่มไม่ได้แข็งเหมือนหอยเชอรี่ สามารถทานได้ทั้งตัว ให้เป็นหอยที่ให้เนื้อเยอะมากนะครับ เวลาแกงคั่วหอยขมเนี่ยอร่อยมากนะครับ นี่นะครับ รีวิวนี้ก็หมดเงินไป สามพัน กว่าบาทครับ คุณแม่บ้านก็ปวดหัวแล้วครับ คุณพ่อบ้านก็โดนดวด โดนสวดไปหนึ่งคืนครับ นะ นี่ครับ หอยใหญ่ครับ ใหญ่จริงๆครับ เนื้อเยอะจริงๆครับ รีวิวให้เท่านี้ครับ เพราะว่า แม่บ้านตางอแล้วครับ